ต่อกันที่ อี พี สี่ อี พี สุดท้ายนะครับ ก็ที่ผ่านมาเนาะ อี พี หนึ่ง สอง สาม นะครับ เราก็เรียนกันไปแล้วเนาะเรื่องของสายยาง ข้อต่อ วิธีการเลือกใช้สายยาง หลักใช้หลักแต้มวิธีการดู price list อี พี เนี้ยเราจะมาช่วยแชร์ว่าเอ้ย
ฟัง
เราจะทำยังไงนะครับ เวลาเราขายสายยาง เดี๋ยวเราแชร์ประสบการณ์กัน แต่ว่า อี พี เนี้ยนะครับ เราจะมีแขกกิตติมศักดิ์นะครับผม โดยเขาเนี่ยใช้คำว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการมานานนะครับผม ก็ยังไงขอเรียนเชิญเลยครับพี่แนนครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะชื่อแนนนะคะนานาดารักหยุดนะคะก็อยู่ทีมเดียวกับหยกเนี่ยแหละ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะอยู่ฝั่ง Marketing นะคะฝั่งเทคนิคเหมือนกันความจริงแนนไม่ถึงสามสิบปีหรืออะไรอย่างที่หยกว่านะไม่ได้คร่ำหวอดขนาดนั้นนะคะแต่ก็อาจจะมีความรู้เล็กๆน้อย
ครับผม อ๋อ อ๋อเหรอครับใช่ ใช่ถึงแม้อายุจะเลยไปแล้ว แต่ว่า โอเค เราไม่พูดเรื่องของอายุ อี พี นี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องของการแชร์ประสบการณ์การขายกันอะไรเงี้ย
ๆอืม
ของพี่แนน อี พี นี้พี่แนนมาช่วยมาแชร์อะไรกันหน่อยดีกว่าไหม
อันแรกที่แบบได้ยินมาเยอะมาก
ครับ ครับผม
ลูกค้าหลายๆคนก็จะบอกว่าโตโยขายยา
อืม อ่าใช่
ก
ขายยากจังราคา
ขายยากจัง
สูงจัง
บางครั้งเนี่ยเราเข้าไปการที่เราเข้าไปโปรโมทเข้าไปขายถ้าเกิดว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เขาต้องการที่จะซื้ออย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ก็อาจจะยากที่ว่า เอ้ยจะให้เขาซื้อเลยทันทีโตโยกเองอาจจะดูเหมือนขายยากแต่ความจริงเรามีวิธีไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยวิธีการขายแบบโตโยก
อืม ครับ ครับผม ถูกต้องครับ มาดูวิธีการที่หนึ่งก่อนนะครับ วิธีการที่หนึ่งก็คือเรื่องของการอะไรครับพี่แนน
การคิดถึงประโยชน์ลูกค้าเป็นหลัก
อ่าใช่ครับ อย่างผมเนี่ยตอนเข้ามาทำงานใหม่แรกๆเนี่ย
อืม
เหมือนกับใช้คำว่าโดนปลูกฝังเลยว่าเวลาเราจะเข้าไปในโรงงานเนี่ยไปแนะนำผู้ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องคิดก่อนเลยว่าโอเค เราเข้าไปหาเขาเพื่ออะไร เพื่อที่จะเข้าไปให้ประโยชน์ไปแก้ปัญหาให้เขานะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปเพื่อที่จะขายขายขาย โดยไม่รู้ว่า
อืมถูก
จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากสินค้าของเรานะครับ เช่นเดียวกันเราพยายามคิดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้แบบลูกค้าซื้อไปหรือเลือกใช้สายยางของเราเนี่ยแล้วมันไม่เกิดปัญหาเนาะผมว่ามันน่าจะดีกว่าดี่ที่แบบเราแบบเข้าไปเอ้ยพี่ตัวนี้มันมันถูกพี่เอาตัวถูกๆไปก่อนแล้วท้ายที่สุดพอไปใช้งานมีปัญหาเขาก็ต้องกลับมาหาเราใหม่
ใช สินค้าโตโยกมันคือสินค้าที่แก้ปัญหา
ครับ
หรือช่วยลูกค้าให้มันดีขึ้นยกตัวอย่างสมมติลูกค้าบอกว่า
ครับผม
ใช้กับงานลม
อืมครับ
อ่าเป็นสายลมทั่วไปเลยไม่ได้ใช้แบบอะไร
อืม ครับ
มันก็จะมีอยู่บางตัวที่ราคาถูกอ่ะกำไรเราก็อาจจะน้อยคนสำหรับคนขาย
อืม
กับบางตัวที่แพงที่กำไรเราอาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเราเนาะการแนะนำเราก็จะคิดว่าทำสินค้าตัวไหนที่ลูกค้าคุ้มที่สุด
ครับ ครับ
ในราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้วลูกค้าก็ใช้โดยเทียบกับประโยชน์อะไรเงี้ยสูงสุด
ครับ อ่า ใช่
เออเราอาจเราอาจจะแนะนำตัวโยแบล็ค
อืม
แทนที่จะเป็นตัวโยซิลิโคน
อะไรแบบนั้น
อะไรแบบนั้นเนาะเราเราจะไม่แบบพยายามยัดถึงแม้ว่าซิลิโคนเราอาจจะราคาสูงกว่ากำไรสูงกว่าเราเราก็จะไม่ทำแบบนั้นเนาะ
ราคาสูงอ่าใช่ ใช่ครับ
อืมอืม
โดยวิธีการที่สองเราก็คือการเหมือนเราเข้าไปเป็นเพื่อนเขา
เป็นเพื่อนเรา make friend
ใช่ครับถ้าเกิด
หรือว่าจีบสาวก็ได้
ประมาณนั้นใช่มันเหมือนการสร้างความสัมพันธ์นี่แหละนะครับการเป็นเพื่อนสร้างความสัมพันธ์แบบสร้างความเป็นฐานลูกค้าให้กับร้านค้าเราด้วยนะครับ
อ่า อืม ถูกค่ะใช่อีกอย่างหนึ่งพอเราได้เป็นเพื่อนกันแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนมันจะหวังดีกับกันเสมอแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกหาเพื่อนอ่าใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ นึกถึงอืมใช่ครับ ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเป็นเทคนิคเนาะเทคนิคส่วนตัวความจริงเซลล์แต่ละคนหรือว่าคนแต่ละคนอาจจะมีวิธีการที่
อืม
make friend หรือว่าการเป็นเพื่อนไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักๆนั่นแหละมันก็คือความจริงใจ
อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สร้างความสนิทสนมกันต่อไป
ครับผม
อืม
ครับวิธีที่สามคืออะไรครับแนนครับพี่แนน <laughs> ด้วยโทษครับลืม
ก็โตโยเป็นบริษัทที่พยายามเน้นให้วิ่งหาลูกค้า
อืมคือหมายถึงแบบเจอลูกค้าตามตลาดแล้ววิ่งเข้าไปชาร์จงี้ป่ะครับ
ก็ไม่ใช่เขาอาจจะเรียกตำรวจหาเราอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นแบบกิจกรรมหลัก
อ๋อไม่ใช่งั้นนะครับ อ๋อ อ่าใช่ครับ
ของของทีมเราเลยคือการเข้าไปหาลูกค้าโรงงาน
ครับ
ซึ่งเรามีเหตุผลอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับเหตุผลแรกครับหนึ่งเลยมันเป็นเหมือนวิธีการลุกคือการเข้าหาลูกค้านะครับอย่างปกติเองเนี่ยถ้าอย่างบางร้านหรือใครก็ตามเนี่ยเราจะเป็นในเรื่องของโอเคเราอยู่ที่หน้าร้านเรามีหน้าร้านเราอาจจะคอยรับลูกค้าที่เข้ามาหรือติดต่อเข้ามาต่างๆมารอลูกค้าเข้ามาใช่ครับถ้าเราทำไงให้เราเพิ่มประสิทธิภาพให้เราขายได้มากขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าการวิ่งหาลูกค้ามันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มยอดขายได้ให้กับร้านของท่านๆด้วยนะครับ
อ่ะ รอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนาะอืม อืม ใช่ค่ะไม่ไม่แค่นั่งรอแต่เราก็คือไปหาลูกค้านะคะ
ครับผม อ่าถูกต้อง ใช่ครับอย่างโรงงานเองที่แบบเราไม่เคยทำการซื้อขายกับเขาถามว่าถ้าเรารอให้เขามาซื้ออ่ะ
เออใช่ก็ยากเหมือนกัน
มันก็เป็นการได้ยากใช่ครับ
ใช่ค่ะข้อที่สองเนาะก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์นั่นแหละคนที่เอ้ยเราโทรคุยกันอย่างเดียวไม่เคยเห็นหน้าเลยกับคนที่เรามีการเห็นหน้ามีการพูดคุยมีการเจอตัวจริง
ครับผม ครับ อืม ครับ ครับ
มีการเอาขนมไปให้นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ความสัมพันธ์ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม อ่าผมเลือกอย่างหลังนี้ก่อนนะมันรู้สึกว่าแบบมันน่าเชื่อถือมันดูแบบเขาน่าจะมีบริการหลังการขายหรือเขาน่าจะช่วยเหลือ support เราได้อะ
ใช่
เพราะบางทีอะผมเคยเจอนะแบบว่าโรงงานกับจัดซื้ออะไรเงี้ยเขายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยเขาโทรคุยกันอย่างเดียว
อืม มันก็เหมือนเป็นแฟนน่ะแหละ
อ่าใช่
ถูกไหมหยกจีบแฟนไง
โอ้โหยากเลยครับทีนี้ส่วนใหญ่จะแบบมีคนเข้ามาหาคนเข้ามาหา
โหยากเลย โทรอย่างเดียว เดียว
เข้ามาหา
ใช่ครับคือด้วยความอาศัยหน้าตาดีด้วยอะไรเงี้ยครับ
ต่อมาข้อสามเข้าไปรับรู้ปัญหาลูกค้ากับเป็นการสร้างความต้องการ
อืม อ่าใช่ครับ
มันมันอยู่คู่กันพี่นันก็เลยขอรวมกันไปเลยดีกว่า
ครับ ครับ
ไปรับรู้ปัญหาคือบางครั้งเนี่ยลูกค้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีปัญหา
อืม ครับ
การที่เราเข้าไปอย่างเงี้ยบางครั้งเราไปพอยต์ได้ว่าเอ้ยลูกค้าอันนี้มันมันมีวิธีการที่ดีกว่านี้นะคะ
ใช่ครับอย่างเคยเจอเคสนะครับพี่แนนอย่างเช่นในกรณีที่แบบบางเอ่อลูกค้าเนี่ยเป็นโรงงานผลิตงานอาหาร
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าคือเขาก็ใส่ใจรายละเอียดแหละทุกขั้นตอนครับแต่ว่าเขาอาจจะลืมในเรื่องของสายยางเขาลืมมองในจุดๆนี้คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรกับการผลิตแต่ปรากฏว่าตัวสายยางเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะที่ทำให้แบบ
อืม อืม อืม
product ของเขาเนี่ยมีเรื่องของกลิ่นปนเปื้อนไปเนื่องจากเขาใช้เป็นแบบสายยางเกรดธรรมดาทั่วไปนะครับก็ทำให้ตัว
อืม
product เขาก็เลยแบบเสียหายนะครับ
อืม ปัญหากลิ่นบางคนก็ยังไม่มีแต่ว่าปัญหาที่แท้จริงคือมันไม่
อืม
food grade อะ
อ่า
เออพอเจอ audit มา
อันนี้อีก point หนึ่ง
audit สุดท้ายต้องเปลี่ยนยกล็อต
ใช่ครับ ครับผม
เออหรือว่าบางครั้งลูกค้าเอาไปตรวจแล้วก็เจอ
ครับ
อันนี้ค่ะความเสียหายก็จะหนักขึ้นไปมากกว่านั้นอีกคราวนี้พอเราไปแนะนำปัญหาแล้วใช่ไหมคะหยกเรามันก็จะสามารถเป็นโอกาสในการสร้างความต้องการว่าเอ้ย
อืม ใช่
ปัญหาตรงนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยสินค้าตัวนี้
อืม ครับ ครับผม
เออมันก็ลูกค้าสินค้าบางตัวโตโยมีสินค้าหลายหลายตัวมากบางตัวลูกค้าไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ครับ อืม
หลักๆลูกค้ารู้จักแค่โตโยรอนโตโยสปริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไปแนะนำตัวใหม่ๆตัวที่แก้ไขปัญหาได้
ใช่ครับ อืม และอย่างของโตโยเองเนี้ยนะครับเรื่องของสินค้าถ้าเราสังเกตเนี่ยสินค้าแต่ละรุ่นออกแบบมาเนี่ยเพื่อมาแก้ปัญหาของลูกค้าเลยนะ
อืมใช
นะครับอย่างเช่นรุ่นโตโยรอนกับรุ่นไฮบริดโตโยรอนอย่างเงี้ยไฮบริดโตโยรอนก็แนะนำเออเหมือนกับว่าถูกผลิตออกแบบมาก็เพื่อลดปัญหาเรื่องของสายพับงอในกรณีที่ใช้แบบพื้นที่แคบนะครับนี่แหละก็เกิดจากการ
่
รับฟังปัญหาของลูกค้านะครับแล้วก็มาพัฒนาสินค้าต่อ
พยายามเชิญชวนให้ลองวิ่งเข้าไปหาลูกค้าดูเราวิ่งเข้าไปหาปัญหาแล้วเราก็อาจจะเจอโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นกันนะก็ได้นะคะ
ครับ ครับ ต่อมานะครับวิธีการที่สี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์หรือการโปรโมทในช่องทางต่างๆบางทีเนาะบางร้านนะที่แบบมีขายสินค้าเราอ่ะอาจจะยังขาดการโปรโมทตรงนี้ไป
อืม
อย่างเช่นแบบบางครั้งลูกค้าเองอ่ะคือเขารู้จักแบรนด์โตยกอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่าร้านนี้ก็มีขายแล้วเนี่ยซึ่งผมเจอบ่อยนะบางทีคือผมเข้าไปในโรงงานเงี้ยแล้วแบบ
อืม
เออผมก็สอบถามลูกค้ามีซื้อจากเจ้าไหนลูกค้าบอกก็มีซื้อเยอะอยู่นะแล้วแบบผมก็เลยมีแนะนำให้เขาเงี้ยปรากฏว่าอ้าวร้านนี้เหรอจริงๆผมเคยซื้อสินค้าอื่นด้วยนะเขามีขายตัวยกด้วยเหรอเนี่ยผมเจอ
อื ม
เจอลูกค้าจากในโรงงานเขาพูดแบบนี้บ่อยนะ
TOYOX เอง TOYOX ไทยเองเราพยายามสร้าง branding เราลงทุนเยอะกับการสร้างแบรนด์
ครับ
เพื่อจุดประสงค์เพื่อมันคือความสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าเพราะว่าสินค้าเราดีแล้วเราโคตรมั่นใจเลยว่าสินค้าเราคุณภาพดีแล้วมันแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้แต่ว่าเราก็พยายามสร้างให้ลูกค้ารับรู้ให้ลูกค้าเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยลูกค้าก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในแบรนด์เราพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนทุกท่านคนขายตัวทุกท่านอยากให้
ครับ อืม ครับ อืม
เฮ้ยเอาเอาคำ TOYOX ไปไปโปรโมทหรือว่าทำให้รู้ว่าเฮ้ยของเขามีขายมันสร้างความเชื่อถือให้ร้านด้วย
อืม ใช่ครับ
เนาะแล้วก็เป็นการเรียกลูกค้าเป็นการแบบเหมือนบอกให้รู้อย่างที่หยกว่า
ใช่ครับปัจจุบันนี้ผมติดสติ๊กเกอร์ TOYOX รอบคันเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปดู
ใช่เดี๋ยวลงไปดูได้เลย ต่อมาครับวิธีการที่ห้านะครับผมวิธีการที่ห้าคืออะไรครับพี่แนน
ค่ะ อันเนี้ยต้องบอกเลยเราค่อนข้างซีเรียส
อืมครับ
อืมสินค้า TOYOX จะพยายามบอกทุกคนว่าเราอยากขายตัดราคากัน
อืมใช่
เราอยากให้ ทุกคนได้กำไร
อ่าครับ
อืมเหตุผลอันนี้แบบแชร์เลยนะ
ครับ
หลายๆคนอาจจะพูดเฮ้ย TOYOX แพงถ้าเทียบกับสินค้าตัวอื่นแต่ว่าเราทำเพื่อประโยชน์เรามองที่ประโยชน์นะคะคนลูกค้าซื้อเขาได้สินค้าที่มีคุณภาพดีอันนี้ประโยชน์เขาประโยชน์ของลูกค้าได้สินค้าคุณภาพดีใช้ได้นานแก้ไขปัญหาได้
อืม อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นราคามันก็คือเท่ากับการแก้ไขปัญหา
ครับ
ถูกไหมตัวแทนเอง
อืม
การขาย
อืม
โดยที่ไม่ตัดราคาโดยที่การขายยังมีกำไรสุดท้ายกำไรนั้นก็เอาไปพัฒนาต่างๆเอาไปเก็บสต็อกเพิ่มมากขึ้นไปโปรโมทร้านเพิ่มมากขึ้นไปจ้างพนักงานที่แบบ
อืม
มากขึ้นสำหรับแบรนด์เองคนผลิตเอง
ครับ
เรามีกำไรก็เพื่อไปพัฒนาสินค้าให้มันดีแล้วตอบโจทย์ลูกค้าต่อไปแต่ว่าการตัดราคากันมันเหมือนกับเราเราแค่เพื่ออยากจะขายได้ก็เราเรามีโครงสร้างราคาก็อยากให้คนจับมือกันรวมไปพัฒนาด้านอื่นดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะพัฒนาด้านบริการที่ไม่ใช่การตัดราคาแข่งกันนะคะ
ครับ โอเคครับต่อมาวิธีการที่หกครับก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการขายเนาะเวลากรณีที่ลูกค้าโทรเข้ามาแล้วเราจะขายสินค้า
อืม
TOYOX นะครับ เดี๋ยวเรา แสดงให้ดูเลยดีกว่าแบบ
เออใช่
สวมบทบาทสมมุติอืม
สมบทบาท ก็เดี๋ยวพี่เป็นลูกค้านะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะ
ครับ
พูดยังไงในการขาย
อืม
TOYOX
ครับ
ความจริงหลักก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้จากอีพีหนึ่ง
ใช่ครับที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ครับ
สองสาม ถูกค่ะกริ๊ง
โทรศัพท์รุ่นไหนครับเนี่ย
กริ๊ง
โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับบริษัทเอ่อหยกซัพพลายครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะพอดีอยากได้สายยางหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมอันนี้ลูกค้าเอาไปใช้กับงานประเภทอะไรครับดูไว้กลุ่มไหนเอ่ย
อืม ตั้งใจว่าอยากไปใช้กับพวกงานน้ำมันพืชอะค่ะ
อืมเป็นงานน้ำมันพืชเป็นพวกกลุ่มงาน food grade เลยนะครับ
เออก็ก็ได้นะคะฟู้ดเกตก็น่าจะได้ค่ะ
อ๋อ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวนถามขนาดนิดนึงไม่แน่ใจลูกค้าต้องการขนาดไหนไซส์เท่าไหร่ครับ
เออต้องการไซส์หนึ่งนิ้วค่ะ
หนึ่งนิ้วนะครับเป็น ไอ ดี เนาะ
ไอ ดี ไอดีไอดี
อันนี้โอเคได้ครับน้ำมันพืชความร้อนเป็นยังไงบ้างครับสูงไหมครับ
ก็เออมันก็จะร้อนนิดนึงนะคะน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบอะค่ะ
อืม อ๋อลูกค้าเคยเอามือไปจับเหรอครับ <laughs> รู้ว่าร้อนขนาดนั้น
อันนี้ถ้าถ้าเป็นกรณีนี้ลูกค้าอาจจะวางเลยนะคะ
ถ้างี้ไปไงครับ อ๋อนะครับ
ถือว่าเป็นการกวนลูกค้านะคะ
อ่าโอเคไม่ได้นะเออผมถามเพิ่มนิดนึงพอดีว่าของเราสายมันจะมีสองแบบสองโครงสร้างที่ใช้กับงานดูดกับงานส่งอะไรผมไม่แน่ใจลูกค้าใช้กับงานประเภทไหนจะได้เลือกให้ถูก
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ ค่ะ อืม งานส่งค่ะงานส่งค่ะ
งานส่งงี้มี pressure สูงไหมอะครับ
ก็ประมาณสี่ห้าบาร์นะคะ
สี่ห้าบาร์เลยอะครับอืมโอเคงั้น
อืม
ตัวเป็นน้ำมันพืชด้วยเนาะ
เป็นรุ่นไหนดีใช่ใช่เป็นรุ่นไหนดี
ก็เดี๋ยวยังไงเบื้องต้น
ความจริงพี่ดูมาเหมือนกันนะ
ครับดูมาแล้วด้วยครับ
ใช่โตโยสปริง
โตโยสปริง
น่าจะแข็งแรง
คือผมจะแนะนำอย่างนี้ครับหนึ่งเลยถ้าเป็นกลุ่มงานน้ำมันพืชอะผมแนะนำเลือกเป็นสาย food grade ก่อนนะครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็สองผมแนะนำเป็นพวกโครงสร้างที่เป็นด้ายถักดีกว่าพวกนี้มันจะรับแรงดันได้ดีนะครับซึ่งไซส์อย่างไซส์หนึ่งนิ้วเนี่ยตัวโตโยสปริงเนี่ยถ้าเกิดลองลูกค้าลองไปดู pressure มันรับได้ไม่ถึงนะ
หรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
จริงๆถ้างานเบื้องต้นนะผมแนะนำเลยเป็น ที เอฟ บี ยี่สิบห้านะครับ ครับผมตัวนี้เป็น food grade ด้วยแล้วก็ตัวนี้โหลด cert ได้ด้วยมีเลข lot number ข้างสายนะครับ
โอเคเข้าใจแล้วค่ะไงรบกวนทำเสนอราคามาให้สักม้วนหนึ่งนะคะ
ได้ครับ ได้ครับม้วนหนึ่งนะครับผมได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
รับอย่างอื่นเพิ่มไหมครับขนมจีบซาลาเปา
อันนี้ก็จะเป็นทริป
ใช่ครับเป็นเบื้องต้นก็คือง่ายๆเหมือนเราประยุกต์เอาหลักแสมนั่นแหละเข้าไปถามไซส์ขนาดอุณหภูมินะครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดรู้ข้อมูลนี้ก็เลือกเลือกสินค้าได้แหละ
ใช่นะครับหรือบางทีแบบไม่แน่ใจแบบลูกค้าบอกอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราอาจจะลองถามเขาว่าเออสายที่พี่ใช้อยู่ของเดิมเป็นแบบไหนอาจจะอิงจากของเดิมก่อนเพราะบางทีถามว่าลูกค้าเขาก็แบบไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้นบางคนไปจัดซื้ออย่างเงี้ย่
อืม อืม ใช ใช่
ถาม pressure เอ้ยเลิ่กลั่กแหละไม่รู้แหละ
ของ TOYOX เราก็จะเน้นการเข้าไปหาลูกค้าไปสร้างความสัมพันธ์ไปรับทราบปัญหา
อืม อ่าใช่ครับ
ไปช่วยแก้ไขปัญหาลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางบางท่านอาจจะแบบเฮ้ยชินมาตลอดกับการที่ขายอยู่ที่ร้านไม่ค่อยออกไปหาลูกค้าแต่ว่าถ้าอยากออกอันนี้เรามีคอร์ส
ใช่ อืม อืม ใช่
training เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้
ใช่ สมมุติใครสนใจเนี่ยแจ้งเข้ามาได้เลยซึ่งเราก็จะถอนเทคนิคต่างๆเช่นการโทรนัดลูกค้าโทรนัดยังไงให้แบบเออลูก่ค้ารับนัดนะครับหรือจะเป็นเรื่องของแบบการเข้าพบอ่าการเตรียมตัวก่อนเข้าพบหรือการเข้าพบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรยังไงนะครับอันเนี้ยถ้าสนใจอ่ะแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ อืมใช การเตรียมตัว อ่าการเตรียมตัว ใช่
train กันแบบที่บริษัทท่านเลยนะครับแต่
ใช่ความจริง train สนุกด้วย
ใช่ใช่ train สนุกมีของรางวัลมีอะไรเงี้ย
แล้วเป็นเหมือนเวิร์กช็อปเนาะเป็นเวิร์กช็อปมีของรางวัลแจกอีกอันนึงก็คือว่าสมมติว่าถ้าเกิดเรียนแล้ว
อ่าใช่ครับ อืม
รู้สึกอยากลองจริงแต่ก็ยังไม่กล้าไปคนเดียวเราก็ยังมี
อ่า
โอ เจ ที ด้วยนะคะก็คือ
ใช่ครับ
on the job training นั่นเอง
อืม
สามารถไปด้วยกันกับเราก็โทรนัดได้ก็ตั้งแต่ทั้งหยกเองแอน
นะครับ
เบล
อืม
ก็จะมีน้องคนนึงแม็กหรือเป็นพี่แนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ครับ
สามารถไปไปแชร์
ครับผม
ไปเป็นตัวอย่างสอนสอนวิธีการแนะนำ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะสุดท้ายก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบ อี พี ที่สี่โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สี่ เป็นไงบ้างฮะเทคนิคการขายสไตล์ TOYOX อันไหนสามารถเอาไปปรับใช้กับท่านได้บ้างฮะจริงๆแล้วเทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งในเรื่องของการขาย TOYOX หรือเป็นสินค้าอื่นด้วยนะ สามารถเอาไปใช้ตามสไตล์ของท่านได้เลยนะครับผมจบมาทั้งหมดแล้วนะครับ ภาพรวมว่าจะเป็นเรื่องของตัว Product ต่างๆ สายยางข้อต่อวิธีการเลือกใช้ แล้วก็เทคนิคการขายของเรานะครับ รับรองว่า สี่ พี นี้เนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยให้ท่านนะครับขายดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับผมมาถึง part สุดท้ายก็คือส่วนของข้อสอบนะครับ ก็ทั้ง สี่ พี นี้มีในเรื่องของการสอบด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไปทดสอบกันเลยครับผม